จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ วันนี้มี เรื่องแรกนะครับเรื่องเดียวนำมาฝากกัน ก็คือเรื่องราวของวงการหมอลำ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านวงการหมอลำเองก็ มีการพูดถึง บอกว่า หมอลำมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะมีการสูญพันธุ์ครับเพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ ทางด้านสื่อก็มีการสตรีมมิ่งนะครับโลกตอนนี้ก็แปรเปลี่ยนไปนะครับอย่างรวดเร็วทำให้ทางด้านวงการวิชาการเองทางด้านมข.หรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเขาก็มีการทำวิจัยเรื่องนี้ว่าถ้าเผื่อเราจะต่อยอดให้หมอลำนะครับยังคงอยู่กับสังคมไทยต่อไปนะครับจะต้องทำอย่างไรครับ เหมือนกับลิเกนะฮะหมอลำนี่ก็เหมือนกับลิเกอีสานนี่แหละครับผมนะฮะ ซึ่งก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นถ้าเผื่อเปรียบเปรียบกับทางด้านประเทศจีนก็เหมือนกับงิ้วทำยังไงงิ้วจะอยู่ต่อได้ลิเกจะอยู่ต่อได้หมอลำจะอยู่ต่อได้ครับทางด้านมหาลัยขอนแก่นก็เลยมีการทำวิจัยเรื่องราวของการปรับตัวของหมอลำครับเพื่อต่อยอดให้กลายเป็น Soft Power ครับ สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ครับ ทีนี้เราไปดูนะครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์บอกว่าศูนย์ศิลปวัฒนธรรมนะครับของมข.นะครับร่วมกับนักวิจัยคณะเศรษฐศาสตร์และก็วิทยาลัยนะครับ การปกครองท้องถิ่นมข.ศึกษาวิจัยประเด็นหมอลำกับเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพของคนอีสานบ้านเฮาครับ จำลองผลของการศึกษาเสมือนจริงผ่านกิจกรรมนะครับงาน The Soft Power of หมอลำ 4.0 โอ้ยครับต้องออกสำเนียงนะกระแดะเล็กน้อยครับ The Soft Power of หมอลำ 4.0 ครับ เผยหมอลำนี้เป็นศิลปะท้องถิ่นอันทรงคุณค่าและต้องเป็นการปรับรูปแบบการแสดงครับพี่น้องให้เข้ากับยุคสมัยและก็เทคโนโลยีถึงจะอยู่รอดและก็สามารถแข่งขันได้ในอนาคต โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์ก็รายงานบอกว่า ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมร่วมกับนักวิจัยคณะเศรษฐศาสตร์และก็วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือที่เราเรียกย่อกันว่ามข.นะครับได้ดำเนินโครงการวิจัยในประเด็นหมอลำกับเศรษฐกิจสังคมและสุขภาพของคนอีสานภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เป้าหมายนะครับเขาเรียกว่าทางด้านสังคมและก็แผนงานคนไทย 4.0 สำนักงานวิจัยแห่งชาติโดยคณะผู้ดำเนินโครงการวิจัยได้ทำกิจกรรมงาน The Soft Power of หมอลำ 4.0 ครับ 40 40 dot ซีโร่นี่ครับ โดยจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมข.และก็มีการเชิญวงหมอลำชื่อดังครับพอเอ่ยชื่อไปทุกคนจะร้องอ๋อทันทีเลยครับว่ารู้จักครับนั่นคือระเบียบวาทศิลป์ครับ มาแสดงภายใต้การออกแบบการโชว์เวทีรูปแบบใหม่ครับเป็นตัวอย่างของการดำเนินธุรกิจหมอลำที่ปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆครับมาประยุกต์ใช้เพื่อคงธุรกิจให้น่าสนใจและสามารถอยู่รอดได้ในสถานการณ์ปัจจุบันครับ โดยทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงคำนะฮะคนนี้ก็เป็นรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและก็เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของมข.ก็บอกว่าทางด้านมข.นี่มีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมที่เป็นทุนทางวัฒนธรรมเพื่อใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์โดยศูนย์ศิลปวัฒนธรรมและก็นักวิจัยคณะเศรษฐศาสตร์และก็วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นของมข.ได้ร่วมมือกันดำเนินโครงการวิจัยเรื่องหมอลำเศรษฐกิจสังคมและก็สุขภาพของคนอีสานภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เป้าหมายนะครับ ด้านสังคมแผนงานคนไทย 4.0 สำนักงานการวิจัยแห่งชาติโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะศึกษาวัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านของอีสานบ้านเฮาหรือว่าหมอลำนี่แหละถ้าเผื่อภาคกลางก็เป็นลิเก อีสานก็หมอลำถ้าเผื่อเป็นชาวจีนก็งิ้วนี่ครับ ในห้วงที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีและก็การปรับเปลี่ยนเชิงธุรกิจของหมอลำเพื่อให้อยู่รอดในสังคมปัจจุบันรวมถึงการวิเคราะห์ความต้องการของผู้ชมหมอลำและก็นำมาปรับใช้ในการออกแบบให้บริการและก็ดำเนินธุรกิจหมอลำเพื่อให้สามารถแข่งขันและก็ต่อยอดจนกลายเป็น Soft Power ได้ในอนาคตครับ โดยการจัดแสดงดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นการเผยแพร่ผลของการศึกษาในรูปแบบใหม่ครับ โดยจำลองผลการศึกษาเสมือนจริงและก็ใช้วงหมอลำมืออาชีพวงหลักอย่างเช่นวงระเบียบวาทศิลป์นะครับ ในการร่วมแสดงหมอลำแบบใหม่ที่ต่อยอดจากการศึกษาวิจัยโดยมุ่งให้ผู้ร่วมงานนี้เห็นภาพครับและก็สร้างผลกระทบในมุมกว้างและก็สร้างแรงบันดาลใจในการยกระดับหมอลำให้สามารถกลายเป็น Soft Power ได้ในอนาคต นะพอดูฉากหลังแล้วก็เป็นฉากหมอลำแต่ว่าอลังการมากครับการแต่งกายก็โอ้โห ไม่เหมือนเดิมครับดูแล้วนี่เหมือนเนี่ยแม้แต่ การแต่งคอสเพลย์นะฮะมีการแต่งคอสเพลย์ด้วยเหมือนกับ ตัวละครของการ์ตูนญี่ปุ่นเลยนะครับนี่หมอลำยุคใหม่นะนี่ฮะจากการวิจัยแล้วต้องปรับตัวครับจะมาแต่งเป็นเหมือนเดิมนี่คือคนดูอาจจะรู้สึกว่ามันล้าหลังไปก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่งเป็นคอสเพลย์นะฮะแล้วก็ส่วนหมอลำเองก็อลังการยิ่งขึ้นครับนี่ฮะ โอ้โห ท่ารำต่างๆนี่ก็ต้องท่ารำต่างๆนี่ก็ต้องมีการประยุกต์ครับนะฮะประยุกต์ ในขณะเดียวกันดร.ดนุชนะฮะตันเทิดทิศครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยนวัตกรรมได้แสดงความเห็นต่อการจัดงาน The Soft Power of หมอลำ 4.0 นะครับของวงระเบียบวาทศิลป์นี่ครับบอกว่าเป็นการเผยแพร่ผลการศึกษาโครงการหมอลำนะครับนับว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของการวิจัยมิติด้านวัฒนธรรมและเศรษฐกิจเพื่อก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ที่สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาหมอลำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์และก็ต่อยอดการเป็น Soft Power นะครับของวัฒนธรรมอีสานสู่สากลต่อไป ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของกระทรวงในการต่อยอดองค์ความรู้และก็นวัตกรรมต่างๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศไทยขอให้การศึกษาวิจัยประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ครับ ทีนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์เองก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่าสำหรับโครงการนะครับ เรื่องของหมอลำ เศรษฐกิจสังคม สุขภาพของคนอีสานนี่ครับ ได้มีการนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษานี้ไปใช้ประโยชน์โดยคณะผู้วิจัยได้นำต้นแบบของการแสดงที่เหมาะสมกับกลุ่มผู้ชมเดิมและก็ความต้องการใหม่ที่เขาเรียกว่าเป็น New Demand นี่ครับ ถ่ายทอดให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมหมอลำได้แก่ผู้บริหารคณะหมอลำผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบการแสดงผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมและก็ผู้ที่มีอิทธิพลทางสื่อโซเชียลเกี่ยวกับหมอลำเพื่อเป็นแนวคิดในการออกแบบรูปแบบของการแสดงหมอลำในฤดูกาลปี 65 ถึงปี 66 ครับ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะให้คณะหมอลำประยุกต์ใช้ดิจิทัลและก็เทคโนโลยีแบบใหม่ครับมาใช้ในการจัดแสดงด้วยเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้ชมหมอลำในยุคปัจจุบันให้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นนะครับ example ว่างั้นครับ อย่างเช่นการถ่ายทอดสดเขาเรียกว่า live streaming ครับควบคู่กับการแสดงบนหน้าเวทีเหมือนตอนนี้รายการ The Golden Song นะครับก็มีการถ่ายทอดสดนะฮะผ่านทางด้านสถานีโทรทัศน์ช่อง 31 และก็มีการถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube ด้วย ซึ่งต่อไปนี้ก็อาจจะมีการถ่ายทอดมีการแสดงจริงบนเวทีมีคนจ่ายเงินเข้าไปแสดงขณะเดียวกันก็อาจจะมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live นะครับและก็มีการจ่ายเงินค่าเข้าชมด้วยแบบนี้ครับนี่เป็นการประยุกต์นะฮะ Live Streaming ด้วยควบคู่กับการแสดงหน้าเวทีและก็มีการเปิดจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าทางออนไลน์เพื่อให้สะดวกต่อการรับชมหน้าเวทีมากขึ้นครับรวมไปถึงการนำเทคนิคและก็นวัตกรรมต่อยอดเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่อย่างเช่นการใช้สตูดิโอถ่ายทำหรือว่าถ่ายทำด้วยภาพ3มิติในการแสดงหมอลำซึ่งก็เป็นอีกทางเลือกในการต่อยอดครับนอกจากการแสดงหน้าเวทีเพียงแค่อย่างเดียวครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การปรับรูปแบบของการให้บริการและก็การดำเนินธุรกิจ หมอลำเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในอนาคตครับนะถ้าเผื่อวงการหนังเขาก็มี CG เข้ามาช่วยต่อไปก็หมอลำอาจจะมีการทำ CG นะครับและมีฉากเขียวครับให้ฉากหลังนี้อลังการเหมือนหนังของทางด้านฮอลลีวูดอย่างนี้เป็นต้นครับนี่ก็เป็นการปรับตัวอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่ด้วยเพื่อที่จะให้ต่อลมหายใจให้แก่หมอลำอีสานบ้านเฮาครับ เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ก็ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ สำหรับผู้ที่มีรถแล้วต้องการจะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์นะครับ ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าด้วยเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านการจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำรวมไปถึงการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำ <coughs> รวมไปถึงการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนครับไปที่นี่ได้เลยนะครับถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับนะฮะคุณกัญญาเองก็ย้ำมานะครับจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับผมเองก็เป็นลูกค้าของถาวรยางยนต์มานี่ตั้งแต่รถคันแรกจนถึงปัจจุบันครับ